ใส่เลย
The hell are you supposed to be?
I am Batman. สวัสดีครับ อยู่กับผมแบทราวเช่นเคยนะครับผมนะ ก็วันนี้ผมใจร้าวจะมาพูดถึงว่าทำไมถึงต้องเป็นแบทแมว
ครับก็มาที่คำถามแรกเลยนะครับ รู้สึกอย่างไรที่เราพังอาจขึ้นมาเป็นแบทแมนอันดับหนึ่งของประเทศครับ
มันก็ง่ายๆชิวๆนะทุกคน ผมไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามอะไรได้ มันบางเรื่องอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องฝืนไปทุกคน การทำตามเสียงหัวใจตัวเองอ่ะ มันไม่ยากหรอก คุณแค่กระจอก มันเลยยาก
คะแนน hero ของใจร้าวตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วครับ
<laughs> ไม่อยากพูดเยอะ เอาไปดูเองเดี๋ยว
อันนี้มันยังไงครับเนี่ย
ถ้าเอาตามความเป็นจริงครับผม กูหลุดไปแล้วครับ <laughs> หลุดไปแล้วเชี่ยคือมันเล่นกันเดือดเกินไปทุกคนแต่ละคนอ่ะ คือมันเกินไปอ่ะ คือตอนแรกอ่ะผมว่าไต่มาถึงอันดับประเทศแล้วเว้ยทุกคน อยู่ที่อันดับ 30 กว่าแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ แพ้รัวๆคืออันดับหนึ่งอ่ะเขายังมาบอกผมเลยนะทุกคนเขามาเม้นเลยนะว่า ตั้งแต่พี่ใจร้าวมาเล่นแบทแมนอ่ะ คนข้างบนอ่ะเขาไม่ยอมกันเลยเขาแบบเล่นกันแบบจริงจังมากเลยทุกคน แล้วเราเล่นวันหนึ่งประมาณแบบ4 ชั่วโมง แล้วเราใช้เวลานิดเดียวในการขึ้นไปได้ แต่คนที่อยู่อันดับต้นๆเนี่ยเขาไต่มาแบบหลายซีซั่นแล้วไงทุกคนมันก็สู้ยากนะเข้าตรง
นี่สรุปคือใจร้าวไม่ใช่ที่หนึ่งของประเทศใช่ไหมครับ
อ๋อผมอุปโลกขึ้นมาเองครับ <laughs> ไม่คือเรื่องของการเป็นที่หนึ่งของประเทศอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของฝีมือเว้ยมันเรื่องของหัวใจ และกางเกงใน <laughs> ดูผมมีแบทแมนขนาดนี้ผมจะไม่เป็นโนหนึ่งได้ไงชุดพร้อมกางเกงพร้อมผ้าคลุมพร้อม นะปะทุกอย่างมันพร้อมหมด
งั้นผมเข้าเรื่องเลยครับว่าทำไมต้องเป็นแบทแมน
มันเทพ
แค่นั้นเลย
<laughs> จริงๆอ่ะคือตัวมันก็เท่ มันเท่ตรงที่ว่าแบทแมนอ่ะมันเป็น hero ที่พูดตรงๆว่ากากไหม มันก็ค่อนข้างกาก มันติดอะไรบ้างทุกคนไปดู tier ของ doyser ให้แบทแมน tier rank B อยู่ offlane ตำแหน่งป่าแม่งไม่มีให้กูด้วยซ้ำ <laughs> เชื่อไว้แบบไม่มีใครให้ค่าแบทแมนจริงไว้ทุกคน แล้วมันก็เลยเป็นอะไรที่ดูค่อนข้างท้าทาย แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบแบทแมนอยู่แล้ว ชอบแบบว่าไล่ฆ่าโผล่มาแบบ กุ๊กกุ๊กกูผมปักมาตายแล้วก็ออกอะไรประมาณนี้คือมันตรงจริตมันเป็น hero ที่เราชอบมากๆดีกว่า เพราะเคยลองเล่นตัวอื่นละเล่นแป๊บเดียวมันเบื่อละไอ้นี่มันเล่นได้แล้วมันเล่นนานนี่มันไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ทุกคนผมจะพาไปดูเส้นทางนะผมสู่การเป็นแบทแมนโนหนึ่งหวังว่าคลิปนี้จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะผมพยายามในการทำบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณมีความพยายามยังไงคุณก็สามารถทำได้ผมอย่าลืมเอาผมไปทำเป็น life coach ด้วย เต็มเต็มพ่อคุณ
เอาไปเอาไป
ไป ไป go โอ้เชี่ยเยอะเกินว่ะไม่ได้ไม่ได้ อันนั้นน่ะ เนี่ยผมว่าไอ้นั่นตายแน่เลย สตาร์ครับ พี่กดสตาร์มานี่พี่เล่นเป็นไหมครับพี่ผมยังไม่เห็นพี่เฮิร์น วัดจับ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  ย่า โอเคดัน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 เห็นปะให้ทุกคนเฮ้ย เนี่ยกูว่าแล้วกูสู้มันไม่ได้เนี่ย มันสู้มันไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะทำไมมันถึงอัดแรงขนาดนั้น เจ้าสู้มันไม่ได้จริงทุกคนผมไม่รู้ทำไงอ่ะ ไปไหนจ๊ะ ใช่ ใครเปิดก่อนชนะ โอ๊ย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 อย่าเบาได้เบาเบาได้เบาเบาได้เบา เมื่อกี้มึง skill ใส่กูอย่างนั้นเหรอ โอ้โหมึงไปตั้งปืนใหญ่มึงไปตั้งปืนใหญ่ตรงหน้ามันกูถามจริง โอ้เฮียเฮีย เฮีย เฮีย เล่นอย่างพวกนี้แล้วมันเครียดอ่ะ อย่างน้อยอ่ะเราเล่นอ่ะ ให้มันแบบ ให้มันรู้เรื่องนิดนึงนะ อ๋อได้นะได้นะ ได้นะครับ สวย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  เออเนี่ยเห็นไหมมึงกันเฉยๆไม่ต้องไปแบบอะไรกับเขา ตามผมมาตามผมมา ไอ้เหี้ยมันเกิดอะไรอีกแล้วเหรอวะ หัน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 เออ อุ๊ยอุ๊ยโลทุกตัวเลยอ่ะเฮ้ยแต่ถ้าผมตายขึ้นมามันจะเป็นปัญหาเลย เฮ้ยไม่ตายหรอก บวกได้บวกได้มา ต่อยสักตัวมึงอย่าดึงงานได้ไหมอะ อะไร ผมแม่งแบบ เฮ้ยกูต่อยตัวไหนเนี่ยกูต่อยตัวไหนดิยิ่งสกอร์สวยค่าพลังยิ่งเยอะไม่จริงนะไม่จริงนะผมมีรอบหนึ่งผมค่า20ตาย1ค่า20ตาย1ค่าพลังบวก40เหมือนเดิม นี่มันต้องถึง 2,500 ดิวะใช่ปะนี่ 2,100 แล้วนะ 2,100 ละอีก400เองเหรอ เฮ้ย ข้างใน นั่นแหละสวยสวยสวย สวยสวยโอ้10 สู้ รอนะรอต้องรอคิดตกพลาดก่อนนะโอเคมันพลาดแล้ว ใบ16 kill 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 อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกไอ้เหี้ยไม่ถึง อ้าว ปั๊บ17 kill ว้าว Surprise motherfucker เฮ้ยคิริโตะไม่อยู่คิริโตะไม่อยู่เล่นได้คิริโตะไม่อยู่เล่นได้19 kill <laughs> มาเป็นไล่ ulti ก็ไม่มี ulti ก็เอาเยี่ยมมาตรงนี้ไม่โดน ulti ก็ไม่มีวิ่งไล่กู <laughs> ได้เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้ปะ ได้ปะวะได้ปะวะ ได้ปะวะเฮ้ยมาเร็ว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  ไอ้เหี้ย วิธีทำให้หายหัวร้อนคือตัดหัวแล้วไปแช่ตู้เย็นเดี๋ยวข้างหลังเอาตู้เย็นมาวางไว้ตรงนี้เลยทุกคนเปิดตู้เย็นแล้วหัวแช่ช่องฟิต ว้าวสวย อย่ามาทำไมทีเนี้ยทำชอบทำเตียนเลยเนี่ย ทำเท่บื้อทำเท่บื้อ เอา ไอ้เหี้ยเพิ่งไปแซวมันไอ้เหี้ยตายเองอีก น้องเตวอานาเจอกันอีกแล้ว อุ้ยเหี้ย หายตัวหายตัวหายตัว เฮ้ยทุกคนมันไม่รู้ผมมีกองเกินไอ้ยา หาเกิน โอ้ ทุกคนครับ <coughs> ตานี้คือตาตัดสินนะครับผม ว้าว ฉันต้องการเป็นแบทแมนหน้ามึงสิ นะบุกด้วยความตื่นเต้นนู่นนี่ผมตอนนี้ผมดูอะไรไม่รู้เรื่องเลยด้วย
An ally has been defeated.
การรีบเอ้ยยอมแพ้เหี้ยอะไร เอ้ยอย่ายอม มึงยอมทำไม โอ้ยเอ้ยผมมั่วไอ้เหี้ยผมนี่ผมมั่ว ไม่ได้นะผมว่าตอนเนี้ยถ้าผมไม่คุมสตินะทีมแพ้แน่นอน 100% นะ อย่า ไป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  เอาผ่านผ่านอย่า มา เย้ แบทแมนโดนหนึ่งแบทลาวโดนหนึ่ง เป็นไงโหดปะอันดับประเทศแบทแมนโนหนึ่งโคตรโหดทุกคนผมใช้เวลาเพียง10 วันเท่านั้นนะทุกคนถือว่าเร็วมากคนเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขาเก็บมาหลายซีซั่นแล้วแต่ด้วยความที่ผมไฟแรงและเป็นแบทแมนของจริงครับผม ถามว่ารู้สึกดีใจไหมกับการที่ขึ้นไปถึงระดับประเทศดีใจมากเพราะว่าเป้าหมายแรกของเราเนี่ยคือ เป้าหมายทั้งหมดที่วางไว้ขอแค่ติดเม็ดสีม่วง เพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันยากขนาดไหนทุกคนเข้าใจป่ะคือผมไม่เคยทำมาก่อนก็เลยรู้สึกแบบเออเชี่ยเม็ดสีม่วงเนี่ยถ้าเราได้มาเนี่ยมันน่าจะเจ๋งมากๆแล้วตอนนี้เราก็ทำได้แล้ว แต่ถามว่าหลังจากนี้ สีทองน่าสนใจไหมก็ถือว่าน่าสนใจเพราะฉะนั้น คลิปต่อไปนี้ผม จะโชว์ให้ทุกคนเห็นนะผมว่า หากเรามีความพยายาม มันก็เป็นแค่ความพยายามผม <laughs> ไปโก้ บุรุษรัตติการคุณจะอยู่ที่นี่ ได้อีกไม่นาน นี่คือตาแรกหลังจากที่เราได้อันดับประเทศมา ต้องมาดูว่ามันจะโหดขนาดไหน มันน่าอายมากทุกคนรู้ตัวไหม เนี่ยเดี๋ยวจะมีคนวิ่งมาช่วยเรารอด ตูม อะไรอะไรอะไรเอาเหรอเอาเหรอเอาอย่าทำอะไรเพื่อนเรานะ อย่าทำอะไรเพื่อนเราก่อนนะครับ ตุ้ม เฮ้ยต้องให้มันเก็บงานอีกแล้วว่า เนี่ย อ๋อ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  อ้าวไม่กันเหรอครับไม่กำเพื่อนหน่อยเหรอ เอาอะไรมึงเดินมาทำไม ไม่มีมานาแกก็ไม่รอดหรอก อุ้ยเฮ้ยเอ้ยไม่ได้ My ultimate is ready ไปไหนจ๊ะ <laughs> จะพูดแรง โอ้ เฮ้ย39แล้วนี่ผมจะติด1 ใน 10แล้วนะผม39ด้วยเฮ้ยทุกคนผมคือแบทแมน win rate 84% ทำไมสู้ๆโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับที่1ค่าพลัง 7,400 เนี่ยแล้วผมไปถามดูเขาบอกว่าพอเราใกล้จะติดแข็งแกร่งอะแต้มพลังบวกทีละ10เอาจริงนะ คือถ้าผมขึ้นอันดับหนึ่งของแบบแบทแมนได้ทุกคนแล้วดูชื่อผมกูเกลียดแบทแมนป่าแล้วถ้าผมเอาชื่อนี้ขึ้นอันดับหนึ่งได้นะโอ้โหเฮ้ย มันคงเจ๋งมากๆอ่ะเยซูสาครใหม่ก็ ให้มันนะเข้ามาให้มันนะเข้ามาให้มันนะเข้ามา มาดิครับ มาดิวะ แทงกันหน่อยแทงกันหน่อย โอ้ชี้เอ้ยไม่ทันว่ะ เอ้าเฮ้ยไอ้เชี่ยดูเลือดไม่ขึ้นอะไรวะเนี่ย ดูดิ ดูความค่ายากดิ มันควรหลุดแบนมาไหมเนี่ยไม่ได้ทุกคนเข้าไม่ได้เลยอ่ะโอ้นั่นไงกูตายแล้ว ผมฆ่ามันไม่ได้เว้ยทุกคนผมฆ่ามันไม่ได้จริงๆนะ ดูโดนลบ38ตาที่แล้วบวกเท่าไหร่บวก30ตาที่โดนลบ38
Many hours later.
โอ้ย โอ้ย เก่งมากปั้นมาถึงตรงนี้โอ้โหเหนื่อยมากเลยนะผมบวก34ขอร้องลบ38บวก34มึงบ้าหรือเปล่า เจ็บโอ้ย แกแม่งก็ฮุกแม่นเกินทุกคนโอ้โหแม่งมันเล่นเหมือนแบบมันโดนมองจอตลอดเวลาเลยไปไหนไม่ได้เลยอะโดนทั้งเกมแม่งโดนอยู่นั่นอะ เฮียดูดิลบ48จะขึ้น 7,000 อยู่แล้วขึ้น 7,000 มาแล้วด้วยนะผมขึ้น 7,000 มาแล้วด้วยแล้วก็ลงมาแล้ว อย่างที่เห็นทุกคน มันไม่ไหวอะ แบทแมนแข็งแกร่งไม่ไหวแล้วเราเล่นแล้ว rank เรามันสูงขึ้นเรื่อยๆเข้าใจป่ะแต่แม้ว่าเราอาจจะแพ้ rank แม่งยังดันมีบัตรป้องกันดาวแต่ค่าพลังน่ะมันไม่มีบัตรป้องกันเว้ยทุกคนกลายว่า rank มันสูงขึ้นสมมุติตอนแรกผมอยู่50ดาวค่าพลังผมประมาณ 7,000 7,100 ตอนเนี้ย กู70ดาวค่าพลังกูเหลือ 6,000 กว่ามันก็เลยลำบากนะแล้วตอนแรกผมก็พยายามที่จะ โซโล่เข้าใจป่ะผมตั้งเป้าหมายเลยนะว่าผมอยากโซโล่จนถึงอันดับประเทศซึ่งมันก็ทำได้แต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่ไหวแล้วทุกคนเพราะว่า แบทแมนเข้าใจป่ะ เกิน50ดาวไปปุ๊บแม่งเล่นป่าไม่ได้ละ ต้องเอาไปเล่น offlane ถามว่าทำไมเล่นป่าไม่ได้ดู meta สมัยนี้ตัวป่าแม่งมีตัวอะไรบ้างโอ้โหแม่งคีล่าแม่งโดดทีเดียวกูตายเลย เซนิเทียตัวใหม่ดูดเลือด 100% ได้แลกเลือดได้คือมันสู้ไม่ได้เว้ยทุกคนนะผมแล้วพอไป offlane เจออะไรเจอโอเมน กูโดน ulti ผมก็ คือหายตัวมันก็จะมองเห็นอะเพราะฉะนั้น แบทแมนมันพยายามจนเกินไปแล้วถ้าเรายิ่งพยายามต่อไปผมคิดว่ามันจะยิ่งแบบกัดกินหัวใจเราทุกคน <laughs> มันฝืนเกินอะมันทำให้ความสุขในการเล่นเกมอะมันค่อยๆลดลงเรื่อยๆถ้าเรายังคงฝืนต่อไปนะแม้ว่าอาจจะมีคนแบกก็จริงเว้ยแต่สุดท้ายถ้าเราทำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้อะมันก็เหมือนแบบ เราไม่ได้ทำด้วยตัวเองนั้น ทุก challenge ทุกอย่างเนี่ยผมทำมาเพื่อสนองตัวเองผมอยากท้าทายตัวเองมันก็ขอบคุณทุกคนนะผมที่ติดตามสำหรับ challenge แบทแมนอันนี้นะ ถ้าถามว่าจะมี challenge อะไรอีกไหม ลองให้คุณดูคอมเมนต์มาดีกว่านะผมว่าอยากดูแนวไหนนะผมว่าไม่ว่าจะเป็นเอาตัวนี้ขึ้นอันดับประเทศหรือโซโล่อโลมิ่งไปคอนหรืออะไรเงี้ยก็ลองแนะนำมาดูนะทุกคนงั้นก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจหรือมีความพยายามมากขึ้นนะ คลิปนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมแค่เหมือนอยากจะระบายอยากคุยกับทุกคนอยากให้ทุกคนได้เห็นเรื่องราวสำหรับการไต่ขึ้นมาเนาะสำหรับแบทแมนนะผม
2 hours later.
ไงใครที่ตั้งใจอะไรแล้วนะผมก็อย่าลืมลงมือทำนะผมนะจะได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์นะอยากจะเห็นความคิดเห็นของทุกคนจริงๆนะผมนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย แนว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